สิ่งที่เกื้อหนุนในการปฏิบัติธรรมให้ใจของเราหยุดนิ่งได้เร็วนั้นมีอยู่สประการได้แก่ประการที่หนึ่งหัดมองโลกไปตามความเป็นจริงตามหลักโลกธรรมแปซึ่งการมองโลกไปตามความเป็นจริงในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่า ให้มองโลกในแง่ดีหรือแง่ร้ายแต่ให้มองโลกไปตามโลกธรรมคือเมื่อมีลาบก็มีเสื่อมลาบมียศก็มีเสื่อมยศมีคนสรนเสริญก็มีคนนินทาและเมื่อมีสุขก็มีทุกข์ซึ่งทำทั้ง8ปประการนี้ จะวนเวียนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลาดังนั้นเมื่อมันมากระทบใจของเราเราก็ต้องไม่หวั่นไหวแล้วก็ทำใจให้เป็นกลางกลางประการที่สองทำใจของเราให้เป็นกุศลให้เบิกบานแช่มชื่นและเยือกเย็นอยู่เสมอ ซึ่งใครที่เป็นคนขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวเจ้ารมใจร้อนหรือแง่งอนอะไรต่างๆต้องทิ้งไปให้หมดอย่าไปอนุรักษ์ไว้แล้วก็ทำใจของเรานี้ให้ผ่องใสให้เยือกเย็นสบายสบายประการที่สาม มองทุกคนเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทุกเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็มีความปรารถนาดีให้กับทุกๆคนโดยไม่ว่าคนนั้นจะเป็นสามีพันยาพ่อแม่ปู่ย่าตายายบุตรธิดาเพื่อนร่วมงานหรือจะเป็นใครก็ตาม ็ให้มองว่าเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายที่มีความเสมอเหมือนกันหมดแล้วก็มีความปรารถนาดีให้กับเพื่อนของเราทุกๆคนเมื่อเรามองอย่างนี้สิ่งที่เราจะได้รับคือใจของเราจะสบายไม่หง,งุดหงิดไม่ฉุนเฉียวและไม่เจ้าอารมณ์ง่าย อีกทั้งเวลาที่เราจะนั่งนอนยืนเดินเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับมีมิตรสหายอยู่ห้อมร้อมตัวเราและเมื่อเราฝึกบ่อยๆเข้าความรู้สึกเช่นนี้ก็จะเกิดขึ้นมาเองประกาศสุดท้ายหัดมองโลกให้ว่างเปล่าไม่มีแกันสารคือ ไม่ว่าเราจะทำมากินหรือทำภารกิจอันใดคดตามแล้วก็ทำไปอย่างเต็มที่แต่ไม่ติดอะไรและวางใจเฉยๆโดยให้นำสิ่งแวดล้อมต่างๆในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกอย่างนี้พอถึงเวลาเรานั่งสมาธิก็จะง่าย พราะใจเราสบายและไม่ติดในเรื่องกระจุกกระจิกปิกย่อยโดยมุ่งแต่เรื่องหลักใหญ่คือเรื่องรักษาใจเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้และพอเรื่องปิกย่อยที่ทำให้ใจเราขุ่นมัวนั้นหมดไปใจเราก็จะสบายและเบิกบานเมื่อไปนั่งสมาธิยังไม่ทันนั่งขึสมาธิ หรือตายยังไม่ทันปิดสนิทใจก็หยุดนิ่งแล้วเพราะฉะนั้นลูกๆจำไว้นะจ๊ะว่าธรรมกายเป็นเป้าหมายของชีวิตส่วนนอกนั้นเป็นเครื่องประกอบกันมาซึ่งลูกๆต้องจับหลักตรงนี้กันให้ได้และจะมีความสุขสบายและจะเข้าถึงธรรมะภายในกันทุกคน ุทธศักราช2535สาธุ